สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ จะมารีวิวมังงะเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวเรื่อง โจโจ้นะครับ ภาคที่ 5 นะครับ สายลมทองคำหรือ Golden Wind นะครับ อันนี้ก็เป็น เล่ม 1 ถึงเล่ม 4 นะครับ ที่มันออกมาล่าสุดตอนนี้ ภาคนี้ก็เป็น reprint book Big Book เหมือนเดิมนะครับ ก็9เล่มจบ ตอนนี้ ทางค่ายเขาก็ให้เปิด pre ถึงเล่ม 6 แล้วครับ ไวมากก็ตก เดือนละเล่มครับ แล้วก็เดือนนี้มาแปลกเพราะว่าเล่ม 5 เล่ม 6 เขาเปิดให้ pre พร้อมกันก็คือเดือนมกราก็คือเดือนนี้ ก็ก่อนอื่นก็ขอให้ทุกคน โชคดีในวันปีใหม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็เริ่มรีวิวกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูการ์ดก่อน อันนี้มันก็จะเป็นของแถมนะครับ ตั้งแต่ เนี่ยครับทุกเล่มเลย เล่ม 1 เล่ม 2 เล่ม 3 เล่ม 4 นะครับ อันนี้ การ์ดภาคนี้มันก็จะเล็กกว่าภาค 4 นะครับ ภาค 4 มันจะเป็น แผ่นใหญ่ๆเลย แผ่นสีม่วงๆนี่ครับ รูปเล่ม 1ครับ มีโจสุเกะด้วยไม่รู้เขาเอาปกเข้ามาทำไม เพราะโจสุเกะก็ไม่มีบทเลย โจทาโร่ก็มีนิดเดียวครับโผล่มาแป๊บเดียว นี่ก็ปกเล่ม 2 นะครับ ปกเล่ม 3 ครับ เล่มล่าสุดที่ออกครับ เล่ม 4 เดี๋ยวเอาไปดูปกด้านในกันครับ เดี๋ยวเรามาดูปกกัน นี่ครับ ด้านข้างเขาเอาราคาออกนะครับ นี่ ตอนภาค 4 เนี่ยมันจะมีราคาติดอยู่ตรงนี้ว่า275 บาท เขาเอาราคาออกแล้วของบิเน็ต เขาเอาราคามาไว้ตรงนี้แทนครับ275 บาท นี่ก็เป็นปกด้านหลังของเล่มหนึ่งนี่ สีทอง เหมือนเดิมของข้างใน ชื่อ นี่ครับเล่มหนึ่ง เรื่องย่อของภาคนี้ก็คือ โจโรโน โจบาน่านะครับเขาเป็นเด็กหนุ่มอายุประมาณ15ปีครับ แล้วก็ เขาเนี่ยเป็นชาวญี่ปุ่นครับแล้วก็ไปโตที่ อิตาลีนะครับ เรื่องเกี่ยวกับภาคนี้มันก็จะเกี่ยวกับมาเฟียอิตาลี แนว ยังไงนะครับ แบบ สู้กันเลือดสาดเพราะว่า ความสามารถของโจโรโน่เนี่ย มันสามารถ ฟื้นฟูแบบสร้างชิ้นส่วนขึ้นมาใหม่ได้แต่ไม่ ถึงขั้นกับโจสุเกะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน หน้าสีก็ มี หน้าเดียวครับก็คือ โจโจ้ล่าข้ามศตวรรษหน้านี้นะครับ เป็นกระดาษอาร์ตมันเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เปิดมาก็จะเป็นฉากเกริ่นว่าโคอิจิเข้ามาทำภารกิจตามหา โจโรโน่ เพราะว่า โจทาโร่เนี่ย ให้มาตามหาเขานะครับ ลายเซ็น ครับผม นี่ครับ เปิดดูไปเรื่อยๆครับนี่เจอกันแล้วครับ ส่งโคอิจิมาทำภารกิจคนเดียวเพราะว่าโคอิจินี่เขาให้อาจารย์ลงครับ ไปเขียนโดยใช้ความสามารถเฮเวนดอร์ให้เขาพูดภาษาอิตาลีได้ครับ บทของโคอิจิน่าจะอยู่สัก 2-3 ตอนก่อนที่เขาจะหายไปนะเพราะว่า พอเขาเจอโจลูโน่เสร็จปุ๊บเขาก็โทรบอก โจลูโน่นะครับ เขาก็โทรบอก โจทาโร่ครับว่าคนนี้เป็นคนดีอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนในเรื่องต่อๆไปก็เป็นการต่อสู้ระหว่างแก๊งนะครับ ก็ขอไม่สปอยมากครับ เผื่อใครยังไม่เคยดูไม่เคยอ่าน โจลูโน่ นี่ครับความสามารถของเขาก็ เปลี่ยนแปลงสิ่งของเป็นสิ่งมีชีวิตครับ เมื่อกี้จากกระเป๋ากลายเป็นกบ ความสามารถมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับช่วงเล่มแรกๆมันก็ยังไม่คงที่ครับ นี่ครับลายเส้น เรื่องนี้ก็เป็นกระดาษกรีนลีฟเหมือนเดิมครับ นี่ครับ อันนี้ก็เจอ บูจาราตี้แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ โจโรโน่เขาไป ฆ่าลูก้าเจ้าน้ำตา ถ้าเป็นหน้าสีเหมือนโจโจเนียมนะแบบหน้าเปิดอย่างเงี้ยครับเป็นหน้าสีๆน่าจะดีมากเลยครับ ภาคสีก็ไม่มีภาคหน้าสีเหมือนกัน นี่ นี่สแตนสติ๊กกี้ฟิงเกอร์ครับ ก็จะแซมๆมาเรื่อยๆ นี่ เปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์เนี่ย ต่อยแบ็กแซบบาร์ นี่ครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เล่มหนึ่ง เล่มสองก็นี่ด้านหลัง แก๊งนะครับ เมสตาฟูโกบูจาราตี้ อันนี้ชื่ออะไรวะ นารันชาครับ อาบาคิโอไหมครับคนนี้ ถ้าจำไม่ผิด ปกขึ้นก็เป็นมิสตาเท่มากนะ ตัวนี้ ปกเล่มสามก็เป็น ฟูโก้ครับ สแตนเขาก็ น่าจะเฮอร์มิทโพครับ เอ้ย ไม่ใช่ จำไม่ได้ครับ โทษทีครับผม ปกด้านหลังก็เป็นนารันชากับสแตนของเขาเครื่องบิน ที่แบบสมรรถนะหรือว่ากระสุนระเบิดอะไรคือเหมือนของจริงเลยอะไรเงี้ยครับ นี่ เล่มสีครับ ปกเล่มสีก็เป็นทิสก็คือเป็น ตัวละครสำคัญอยู่ครับ เป็นลูกสาวของคนคนหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นบูจาราตี้ครับบูจาราตี้ นี่ปกโอ้โหสวยมากโจโรโน่เล่มนี้โอ้โห ปกหลัง สวยจัด ครับผม ก็ วันนี้ก็ คร่าวๆก็เท่านี้ครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ